อ้าวสวัสดีครับ อยู่กับผม Cyber GT นะฮะ วันนี้จะมาเล่น McPixel แล้วก็จะแอบถ่ายเทรนเนอร์ไปด้วย เทรนเนอร์เขาไม่อยู่นะฮะ ผมก็ โฮไมโครโฟนไว้นะฮะ mute ไว้ ทำจะแอบถ่าย เอ้ย แอบอัดนะฮะ งั้นเล่นกันเลย ทำเป็นคุยสบายๆ ไม่มีอะไรนะฮะ แต่อันนี้เล่น mute ไมค์ไว้ก่อนเดี๋ยวเขามา แล้วจะชึกจะซวยเอา มาเล่น chapter 3รู้สึกเขาจะไปไหนไม่รู้ มาแล้วมั้ง ทำเอาจำไว้ฮะทำเนียน อยู่ไหมเนี่ย ไม่อยู่นะ เราก็เล่นไปก่อนนะฮะ ใครทักสกรีตีมผมวะ แป๊บนะ